อันนี้เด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 ้เห็นบ่เห็นบ่
อ๋อนั่นน่ะอ๋อ
เออเห็นแล้วบ่ ตายมาแล้ว
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนำโชค Channel เด้อมื้อนี้คุณยายนำโชคพาพี่พาน้อง มา Straßenbahn มาขึ้นรถเมล์ Straßenbahn มีคุณยายแดงพร้อม
รถไฟฟ้าเขาเอิ้น รถเมล์ไปไหน
บ้านนี้เขาเอิ้นรถไฟฟ้าแต่ บ้านเฮาเขาเอิ้นรถไฟฟ้าอยู่นี่เขาเอิ้น Straßenbahn มากับอีตุตะ
แม่อยู่ไส
ตุตะ
มากินข้าวกัน
ตุตะมากินข้าวกับคุณยายมณีฮัลโหลนะคุณยายมณีฮัลโหล
มากินข้าวยำแม่ยายแดง
บ้านยายแดงที่เมืองเยอรมันค่ะพี่น้องค่ะ
เอา
โคโรนา พัดแต่ มีโคโรนาเนี่ยคนขึ้นรถ Straßenbahn น้อยหน่อย
มันทำแล้วมันนี่นะเขา
กับตอนนี้มันค่ำแล้วนี่ให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละคือบรรยากาศเมืองฮานโนฟา ค่ะพี่น้องค่ะอันนั้นคือชาดาสาวสปปลาวยกมือบายบายหน่อยสาวปปลาว มื้อนี้พากันไปกินข้าวอยู่เฮือนยาย แดงร้านออกิเดค่ะพี่น้องมันบัดนี้ขากลับก็เลยนั่ง Straßenbahn
ร้านนวดออคิเด
ร้านนวดออกิเดตอนนี้ก็
เราก็ตั้งเดียวนึงแย่อย่าง
มารีวิวอัน Straßenbahn ให้พี่น้องปองปายเบิ่งอันนั้นคือทางนอกอันนี้คือ อัน ฟิตโฮมนาฟิตโฮมก็คือมองอัน
โอ้ ข่อยก็ปั่นจักรยานออกมาเนาะ
ฝังศพของ
เขาก็เห็น
ชาวฮาโนฟาค่ะพี่น้องคะ
เขาก็ไล่ออกตัว
มองสุดท้ายของชาวฮาโนฟาค่ะ
ข่อยเคยไปแล้วเทื่อนึง
อันนี้ก็คือ
โอ้คนมีคนเขาไปกินหลายเนาะเขาก็สิบ่ได้เบิ่งว่าที่ล็อกประตูมันก็สินอนอยู่ตัว
นี่แหละค่ะชีวิตของ ชาวไทยในเยอรมัน นั่ง รถ Straßenbahn เพื่อน Straßenbahn นะคะพี่น้องค่ะ วันนี้มีโอกาสดีมาพาพี่พาน้องจูงแขนพี่จูงแขนน้องมาเบิ่ง รถไฟฟ้าของชาวเยอรมนีค่ะ
หัวเราะอย่างดัก
นี่แหละค่ะ หัวเราะยัง พัดแต่โคโรนามาเยี่ยมยามนี่โคโรนาน่ะ นั่นมันมีฤทธิ์มีเดชมากมายกายกองเฮ็ดให้คนใส่หน้ากากเข้าหากัน
สวมหน้ากาก
คนสวมหน้ากากเข้าหากันบ่มีไผเลยสิบ่สวมหน้ากากคุณยายประหยัดก็สวมหน้ากาก ก็เพราะว่า คันบ่สวมหน้ากากนี่เขาบ่ให้ขึ้น ตราสันบานนะคะพี่น้องคะ ยายมณีมาจากร้อยเอ็ดยายแดงมาจากหนองคายน้องตุ๊กตามาจากสปป.ลาวค่ะพี่น้อง
โฆษณา
สาดากับสปปลาว
ชาดากับสปป.ลาวมาพอกันอยู่เมืองเยอรมันนะคะ มื้อนี้
มาจากจังหวัดมั่ว
มารีวิว ในรถตราสันบานให้พี่น้องเบิ่งค่ะ พี่น้องชาวไทยชาวลาวทั่วโลกเข้ามาชม
รถก็มีไฟใส่เห็นบ่
ช่
รถก็มีกระพริบกระพริบ
องนำโชค Channel แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายหน่อยค่ะ อันนี้คือร้านเบียร์เอ้ยบริษัทใหญ่เบียร์อะไรนะคุณยายชดา
เดินห้อยสาว
เบียร์เฮเรนฮอยซา
ยาย นวดเราเคยมาอยู่แม่นบ่
เบียร์
ยายที่นวดที่ว่านวดฝรั่งเราเคยมา
โอ้ยมาประจำ
บริษัทเบียร์ใหญ่ที่สุดในฮานโนฟาค่ะพี่น้อง
มาประจำ
อันนี้ข้างนอกฮานโนฟา ข้างนอก
ว่าโอ้ย
ข้างนอกข้างนอกค่ะพี่น้อง อันนี้ล่ะค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้มีโอกาสได้ขึ้นมาขึ้นอันรถไฟฟ้าหรือว่าบ้านนี้เขาเรียกว่า Straßenbahn แล้วก็มารีวิว Straßenbahn ให้พี่น้องดูในบรรยากาศของย่ำมื้อเช้า ย่ำมื้อแลงเนาะบรรยากาศของยามมื้อแลงตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว ตอนนี้1 ทุ่ม คุณยาย
เสาเมืองไทย
เช้าเมืองไทยแต่ว่าอยู่นี่มันอัน ทุ่ม2 ทุ่มเกือบ2 ทุ่มแล้วค่ะพี่น้องคะ อันนี้แหละค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายประหยัดหน่อยนะคะ คุณยายประหยัดจะได้ไปหาภาพสวยๆงามๆของชาวฮันโนฟาที่เมืองเยอรมันให้พี่น้องป้องไปได้ชมค่ะ วิวทิวทัศน์สวยๆของชาวเยอรมันค่ะ จังหวัดฮานโนฟา บักโคโรนามันมีฤทธิ์มีเดชมาก <laughs> บักโคโรนามันเฮ็ดให้คนทั่วโลก
ว่าเห็นตัว
ใส่หน้ากากเข้าหากัน มีฤทธิ์มีเดชอย่างร้ายแรง
เขาบอกว่าบักอันนี้บ่เห็นตัวเห็นตัวว่า
<laughs> ยามใดบักโควิดมันสิได้หนีจากโลกใบนี้สักที โลกใบนี้จะได้เปิดหน้าคุยกันได้ ไม่ต้องใส่หน้ากากหากัน <laughs> คนสวยๆก็บังความสวยไว้เบิด
ปากแตกนะ
ไปแล้วพอแล้ว
ปากแตกก็ไม่รู้จักกับใครปากแตก
ค่ะ ตอนนี้ คุณชดากำลังลง เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะชดาเด้อ ชดาลงแล้วไปนี่ชดาลงไปนะยายประหยัดกับน้องยายประหยัดก็จะลง ค่ะ เวลาลงประตูมันก็สิเปิดของมันเองค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบายค่ะพรุ่งนี้เจอกันค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ชาวไทยในเยอรมัน มาพบกัน ที่เยอรมันค่ะ จังหวัดฮานโนฟา
ไม่ใช่
กระเชิญ พระเจ้าเอา เด็กน้อยเขามา อันนี้คือเด็กน้อยของเขา ค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง ขอจบไปแค่นี้ก่อน พบกันคลิปต่อไปค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้คุณยายประหยัดหน่อยค่ะ เอา bye bye ชาวบ้านเฮาเนี่ยยาย bye bye ชาวบ้านเฮาเนี่ย bye bye พบกันคลิปหน้านะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายประหยัดด้วยค่ะ คุณยายประหยัดจะได้มีกำลังใจทำคลิปสวยๆงามๆมาส่งให้พี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ ขอให้โชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ เด้อโชคดีทุกคนเด้อค่ะ สวัสดี
ได้คนจะถูกหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกผู้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ